สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผม มีของเล่นมาให้ลอง เล่นกันดูนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลให้กับพี่ๆด้วย อ่าผมมี สปริงชุดลดน้ำหนักไกนะครับ มีอยู่สองยี่ห้อด้วยกันนะครับ Ghost กับ Tony System Tony System ตัวนี้เอ่อพอดีซองมันโดนน้ำมันนะครับ ตัวตรงนี้มันลอกไป มันอาจจะเห็นอยู่ลางๆบ้างนะครับ เห็นลางๆอยู่แต่ผมเขียนแล้วว่าเป็นอันนี้เป็นของ Tony System นะครับ ตัว Tony System เนี่ยมันมีอยู่สามชิ้นนะครับ เป็นสปริงสามชิ้น อ่าสปริงเข็ม สปริงขึ้นไกสปริงตัวสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ของ Ghost นะครับ มันจะเป็น Ultimate สามจุดห้า Ultimate Trigger นะครับ ตัว Connector ตัวนี้แล้วก็เป็นชุด Complete Spring for Gen หนึ่ง to Gen ห้า นะครับอ๋อมันจะมีคืนไกอยู่หนึ่งตัวที่เป็นตัว S นะครับ ใส่สำหรับ Gen หนึ่งถึงสี่นะ Gen ห้า ใส่ไม่ได้ นะครับ โอเค ในตัวเนี้ยมันจะมีตัวสปริงเข็มอยู่สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวหกปอนด์อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสี่ปอนด์ตัวสี่ปอนด์เนี่ยสำหรับแบบไกเบาๆหน่อยยิงแข่ง ยิงเรื่องกีฬานะครับ ส่วนตัวหกปอนด์เนี่ยสำหรับเหมาะสำหรับเพิ่มความมั่นใจในการยิงนะครับ คือมันจะมันจะแข็งกว่าเดิมแหละ นะครับ แข็งกว่าเดิมให้สับแตกแน่นอนนะครับ วันนี้ที่เอาจะเอามาลองเปลี่ยนนะครับ เป็นตัว สิบเก้า Gen ห้า นะครับ อันนี้เดิมๆตัวหน้ากล่องมัน fix ไว้ที่ ห้าจุดห้า ปอนด์นะครับ อันนี้ปืนไม่มี magazine นะครับ ไม่มี magazine ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ เดี๋ยวลองลองมาวัดเดิมๆของมันก่อนนะครับ ตัว สิบเก้า Gen ห้า หน้ากล่องเขียนว่า fix ห้าจุดห้า ปอนด์นะครับ ตัวนี้วัดได้ สี่จุดห้า มันเป็นเพราะผมยิงเยอะหรือเปล่า หรือผมดึงผิด อ่ะ ห้าจุดห้า นะครับ ขออีกครั้ง ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ โอเค ถอดกันเลย เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองเป็นตัว Ghost ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว Tony System ขอเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว Ghost ตัวนี้มันมีตัว Connector ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองตัว Connector ด้วย ขอถอดไฟฉายก่อนนะครับ เดี๋ยวในการถอดอะไรพวกนี้เนี่ยผม ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะมาทำ แบบถอดละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่ออ่าคลิปจะได้ไม่ยาวไปนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปตอนในส่วนที่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเลยแล้วกันครับไปครับ อ่าอันนี้ของผมก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเดิมเนี่ยมัน connector มันเป็นแบบจุดนะครับแล้วก็สปริงเดิมเส้นสีเทาๆนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วมาประกอบ เดี๋ยวจะลองดูกันว่า เปลี่ยนแล้ว ตามในเซตของมันเนี่ยถ้ามาใส่กับ สิบเก้า Gen ห้า แล้วจะเป็นยังไงบ้างซึ่งถ้าของตัว Tony System เนี่ยมันจะมีสปริงคืนไก อันนี้ก็มีสปริงคืนไกเหมือนกันแต่มันเป็นสปริง คืนไกของตัว Gen Gen สี่ นะครับตัวนี้ไม่มีของ Gen ห้า ก็จะเปลี่ยนมีแค่สปริง เข็มสปริงสมอแล้วก็ตัว connector นะครับอันนี้ขึ้นลำแล้วนะครับเตรียมเคลียร์นะครับ อ่ะมาดูกันก่อนนะครับตัว ลิ้นนิรภัยนะครับเดี๋ยวผมจะลองแตะเบาๆว่ามันยุบแล้วมันคืนไหมนะครับ อ่ะนะคืนนะฮะ คืนอยู่นะ โอเค ระบบนิรภัยทำงานนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูกันว่ามันจะลดลงมากี่ปอนด์นะครับ อ่าผมลืมบอกไปว่าตัวสปริงที่ผมใส่นะครับผมเลือกตัวสี่ปอนด์นะครับ for spot นะครับ อ๋อลิ้นไม่กดนะครับขออภัยครับ สามปอนด์เอ๊ะทำเมื่อกี้ทำไมมันน้อยจัง เออประมาณสามปอนด์นะครับ สามจุดห้า ปอนด์นะครับ ผมว่าถ้าชุดนี้ลงมาอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ปอนด์นิ่งๆเนี่ยผมว่ายิงง่ายเลย สามจุดแปด สามจุดห้า นะครับ ก็โดยรวมนะครับถ้าใช้ตัว อ่า Ghost นะครับแล้วก็ใช้ตัว Ultimate Spring Kit นะครับแล้วก็ใช้สปริงตัว สี่ ปอนด์นะครับ ทั้งชุดเนี่ยไม่ได้ใช้ตัว สปริงคืนไก นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ปอนด์นะครับยิงสนุกสนุกสบายๆนะครับ แล้วก็ ระบบ นิรภัยยังคงอยู่นะครับส่วนเรื่อง สับแตกไม่แตกเดี๋ยวไงต้องลองไปยิงที่สนามดูนะครับว่า ลูกกระสุนที่เราใช้ฝึกซ้อมหรือว่าใช้งานจริงเนี่ยถ้าถ้าปืนที่มีการลดน้ำหนักไกเปลี่ยนสปริงอะไรพวกนี้ควรจะลองนะครับว่าเพราะว่า กระสุนแต่ละล็อตแต่ละยี่ห้อความแข็งของ primer ไม่ไม่เท่ากันนะครับยังไงก็ต้องลองทดสอบดูว่ากระสุนที่ท่านใช้เนี่ยเหมาะสมไหมนะครับเพราะว่ามันจะมีกรณีที่ว่าพอเปลี่ยนไปแล้ว เข็มมันเบามันเบาลง มันกระแทกเบาลงแล้วเกิดสับไม่แตกอันนี้เป็นอันตรายต่อการใช้งานจริงนะครับ ถ้าเป็นแบบกีฬาเนี่ยมันยังโอเคอยู่ นะแต่ในชีวิตจริงมัน กดเริ่มใหม่ไม่ได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นประมาณนี้เดี๋ยว เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเป็น Tony System ครับผมยังไงฝากกลุ่มอยู่ ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เข้าไปพูดคุยกันได้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ